สวัสดีจ้าแม่ดวง โอ้ มื้อนี้มาตามต่อชุดหมอเป่าแม่ดวงชุดสูตรแม่นเนาะค่ะ นะคะ โอ้ ได้ยินข่าวว่าแม่ดวงฝันแม่น ฝันแล้วเด้งวดนี้
หาบ่เห็นซ้ำจักอยู่ไส
สูตรนั่นบ่แม่
สุด <laughs> พู้น
เอ้า บ่แม่นจดไว้อยู่บ่
เพิ่นอยู่ อั่น กระเป๋าพู้น โอ้ย ฝันดีอยู่เดะ
ฝันดีคักเลยบ่แม่ ฝัน
ฝันดีคัก อั่นปล่อยสู้ตรไปนี่
โอ จ้า หลังจากปล่อยสูตรแล้วฝัน
แม่น
อืม
เข้าคักคักแล้วงวดนี้
ปาฟ้าไว้บ่อยู่เลยบ่บ่แม่
ไสล่ะคือหาบ่เห็นอีกล่ะบัดนี้
แม่ดวงหาสูตรก่อนเด้อพี่น้อง
<laughs> หาสูตรก่อน
สูตรนี้เข้าสู่งวดเด้เนาะแม่เนาะ
เข้าทุกงวด
อืม
แล้วแต่ว่าเราสิจับถูกหรือบ่
จ้า
นี่สูตรเรามันตรงกันอยู่
แต่ว่าเน้นนั่นแปดเก้าหนึ่งก็มีตัวละเนาะแม่ตรงกันอีหลี
แม่น ตัวมักแปดหนึ่ง
อืม
หกห้า สี่หก
จ้า
ตัวมัก สี่เจ็ดก็มักอยู่ดอกล่ะวะ
เอาเหมามักกับมักบ่หลายคู่ดอก
เออมักบ่หลายคู่เนาะ
สี่คู่
สี่คู่ ตัวมัก
บ่หลอกแม่แม่ อืม หลังจากปล่อยสูตรแล้วฝันดีเลยบ่แม่
ฝันดีดีจั่งใดก็เข้าคิดว่า
โอ้
ฝันว่าได้กินลาบ
จ้า ฝันว่าได้กินลาบ
กินลาบก็กินอยู่ผู้เดียวเดะ
อืม
ยายนุชก็บ่กินนำ
ฮ้วย สิบ่แม่นสิถูกเลขอยู่ผู้เดียวติ
<laughs> สิถือผู้เดียว
<laughs> สิดังผู้เดียวล่ะบ่แม่ดวงบัดนี้
อั่น พอกินลาบแล้วก็เลย อั่น ผู้หนึ่งว่าไปยายห่อข้าวน้อยว่าซั้น
อืม
เออ ไปก็ไปก็เลยว่า บัดนี้เหลียวลงมาทาง ทางหนทาง
ค่ะ
คนเต็มหนทาง เพิ่นย่าง เพิ่นพากันถือ อั่น กะต่าห่อข้าวน้อย ไปยายห่อข้าวน้อยเพิ่นว่า
อืม
ย่างเป็นแถวไป ไปวัดทางเทิงเพิ่นว่า
จ้า
ก็เลยว่า โอ้ คันไปวัดทางเทิงคนไปหลายแล้ว
อืม
เราบ่ไปดอกเลยว่า เราสิไปวัดลุ่มว่าซั้น
บอกเขานะ
บอกเขานั่นหรือสิไปหรือเลขสิลงลุ่มบ่
อืม เฮ้ย เลขสิลงลุ่มลงทางใต้เดะเนาะ
อืม เราสิไปวัดลุ่มก็เลยว่า
บ่แน่เดะเนาะ จ้า
ก็เลย อั่น ชวนหมู่ไป แล้วไปจับเอาเข่ง อั่น ห่อข้าวน้อยแล้วคือบ่เป็นเข่ง คือบ่เป็นห่อ อั่น ใบตองเดะ
จ้า เป็นจั่งใด
เป็นขวด นี่ขวดน้ำแบบนี้นี่
อือ
นี่
โอ้ เป็นน้ำขวดแบบนี้
เป็นน้ำขวดแบบนี้
แต่ว่ามี อั่น ห่อข้าวน้อยนั่นในขวด ถูกไหม
มีห่อข้าวน้อยในขวดขวดหนึ่งเป็นห่อ เป็นกับข้าว
จ้า
ขวดหนึ่งนั่นเป็น เป็นขวดหมากขวดพลู
อืม
ไปไปไปว่าซั้น ก็เลยจับขึ้นมาสองขวด มือ มือ มือเดียวจับขึ้นมาหิ้วขึ้นมาจั่งซี้
จ้า
ก็เลยว่า อั่น คู่นี้สิเอาไว้ อั่น ให้เจ้าที่เจ้าทานเรือนเราว่าซั้น
จ้า
คู่นี้บ่ได้เอาไปสิเอาไว้ว่าซั้น
อืม
ก็เลยรู้เมื่อขึ้นมา
แม่ดวงตีเป็นตัวใดบัดนี้
อั่น เลขบ่แม่นตัวที่เราขอ อั่น ปู่อยู่ลานธรรมเบิกทรัพย์นั่น
จ้า
ขอเพิ่นน่ะบ่แม่นมันสิเข้าบ่ฮึ
อืม
แปดเก้าหนึ่ง
แปดเก้าหนึ่ง แม่จุดต่องวดนั่นน่ะ
จุด ธูปต่องวดขอเพิ่นนั่น
อืม ลงหลุมนำ ขึ้นเทิงเทิงนำเนาะ
อืม ก็เลยมัน มันสิมาตรงสูตรอยู่แปดหนึ่ง
จ้า
ว่ามันสิเข้าแล้วบ่วะ
เพราะว่า เข้าคักคักล่ะนั่น ได้ผู้เดียวคักคัก
แม่น คิดว่าเข้าคักคัก ลาบก็กินอยู่ผู้เดียวเนาะ
<laughs>
เลยรู้เมื่อขึ้นมา โอ้ ฝันดี
จ้า
เพราะว่าก็บาปู่เพิ่นไว้อยู่เนาะ
อือ แม่ดวงมาว่าจั่งใดแม่
ว่าถ้าเลข อั่น ธูปนี่เข้านี่ก็สิมาเลี้ยงมาเกียเพิ่น
จ้า
น้ำส้มอั่นบักส้มบักหวานน้ำส้มน้ำหวาน
จัดชุดใหญ่ให้เพิ่นเลยบ่แม่ อืม
แนวกินแนวอยากสิมาเลี้ยงก็ว่านั่นนะ
จ้า
ก็หรือก็บ่ได้คิดหลายเดะล่ะ
บ่ได้คิดหลายเดะเนาะแม่เนาะ
บ่ได้คิดหลายแต่ว่ามันไปฝันแนวนั้น
พอเว้าแบบนั้นแล้ว อั่น ต่อมาก็เลยมาฝันแม่นบ่ พอจุดธูปแล้ว
แม่น จุดธูปแล้วหลายมื้อแล้ว
อืม ต่อมาก็เลยมาฝันว่า ว่าสิไปยาย อิหยังเกาะ
ไป อั่น ยายห่อข้าวน้อย
ยายห่อข้าวน้อย อืม
หมู่เพิ่นไปทางเทิง
จ้า
ไปวัดเทิง
อืม
หลายหลายเต็มหนทาง
เจ้าของบ่ไปนำเพิ่น
เจ้าของบ่ไปก็เลยว่า อั่น บ่ไปดอกทางเทิงก็เลยว่า คนไปหลายแล้ว
จ้า
เราสิไปวัดลุ่มดอกก็เลยว่า ก็เลยไปวัดลุ่ม อั่น ก่อนสิลงเรือนก็เลยจับมาไว้สองขวด คันแม่นบ้านเราห่อ ห่อใบตองก็สิว่าสองห่อเนาะ
จ้า
จับขึ้นมาจั่งซี้
อืม
ชุดนี้สิเอาไว้ให้เจ้าที่เจ้าฐานก็เลยว่า
จ้า
เลยรู้เมื่อขึ้นมา
แสดงว่าปู่ย่านั่นเพิ่นรับรู้แล้วเนาะ
อืม หรือเพิ่นสิออกตัวที่จุดธูปให้เพิ่นนี่บ่
แม่น ตัวนี้ล่ะหนูว่า
ตัวนี้ล่ะคิดว่า
แม่นบ่
แต่ว่าก็มักมักหนึ่งแปดนี่มักมัก
จ้า แม่ดวงเน้นตัวใดจ้ะงวดนี้
ตัวเน้นตัวมักคือหกห้า
หกห้าในสูตรนั่น
ใน ในสูตรนั่น
หกห้าเนาะ
หกห้า สี่หก
สี่หก
สี่เจ็ด แล้วก็แปดหนึ่ง
โอ้ เลขงาม
ตัว ตัวมักกว่าหมู่
จ้า นี่มักกว่าหมู่
คิดว่าจั่งใดก็ต้อง ตัวใดตัวหนึ่งต้องออกล่ะในนี้
อืม บ้าฟ้าไว้ก็บ่อยู่ <laughs> เอาแท้ๆ
บ้าไว้ก็บ่อยู่ ออกแท้ล่ะชุดนี้
เดี๋ยวสิเอาตัวเน้นให้
แต่เก่า
เอฟ ซี
สูตรแม่ดวงนี่บ่ค่อยพลาดเดะ
อันนี้จักงวดติดแล้วนี่แม่
อันนี้มัน
คันเอาในสูตรแท้ๆแม่บ่เอาในสูตร
ถ้าเอาในสูตรแท้แท้นี่งวด
งวดนี้งวดที่เท่าใดแม่ หลายงวดแล้วเดะเนาะ
งวดที่ห้าที่หกเนาะ
โอ้ งวดห้า
งวดที่หกแล้ว
จ้า
เพราะว่างวดก่อนก็เข้าเดะ
เข้าสี่ห้าแม่นบ่แม่
เจ็ดแปด
เข้าตัวใด
สี่ห้าก็เข้า เจ็ดแปดก็เข้า
พู้นน่ะ เข้าตั้งสองคู่
เข้าตรงตรงเลย
โอ้ สูตรแม่นแม่ดวง
แต่สูตรนี้แม่นอยู่
จ้า
ถ้าเราจับออกมาถูก
นี่ล่ะแม่ดวงจับให้แล้ว
<laughs>
เอาตัวมักแม่ดวงนี่ล่ะ เอ้า แม่ยกให้หนูแหน่
จั่งใดก็ถูกงวดนี้
จ้า ถูกแท้แท้
ฝันก็ฝันดี
อืม คิดว่าสิไปเอาไปให้เจ้าที่เจ้าทางนั่นแสดงว่าเลาอั่น
สิไปให้เจ้าที่เจ้าฐานก็เลยว่า
จ้า แคปไว้จดไว้เด้อพี่น้องเป็นแนวทาง
แสดงว่าเพิ่นให้เราแล้วเนาะ
จ้า ให้แล้วล่ะงวดนี้
เออ เพิ่นให้เราแล้ว
นั่นล่ะในตัวเน้นนี่ล่ะถูกใจอยู่ ค่ะ มื้อนี้ก็ขอบคุณแม่ดวงเนาะค่ะ
จ้า
ถูกคักคักล่ะแม่
ถูกคักคักจั่งใดก็ถูก
อือ ไปวัด ไปวัดตะลุ่ม
ไปวัดลุ่ม
ไปวัดลุ่ม
อืม
นี่ล่ะลุ่ม <laughs> เนาะ
<laughs> หมู่นั่นเพิ่นไปวัดเทิงเพิ่นว่า
จ้า
ก็เลยว่าวัดเทิงเพิ่นไปหลายแล้ว
อืม
เราบ่ไปดอก เราสิไปวัดลุ่มก็เลยว่า
อืม
วัดลุ่มก็สิทางใต้เนาะ
ถูกอยู่ผู้เดียว <laughs>
ถูกอยู่ผู้เดียว
อ๋อ มื้อนี้ขอบคุณแม่ดวงหลายหลายจ้า
จ้า
เป็นแนวทางโชคโชคหมานหมานเด้อค่ะเด้อ
จ้า
ค่ะ